โอเค งั้นก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ ซี โอ ไอ Channel ตอนนี้ก็ไม่ได้ลงเกมอะไรแล้วนะครับ ก็ไม่มีก็ cast ไว้เยอะ แต่ก็ไม่ได้ลงเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Fraps นะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า นี่ครับ มีสี่ตัวเลือกครับ ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมใช้มาแล้ว cast เกมทุกเกมครับ แต่ยกเว้นตอนแรกผมใช้ Signal ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ Signal ครับ อันนี้ครับ ดาวน์โหลดนี่ผมก็จะใส่ไว้ใต้เว็บนะฮะ ใต้ผัก ใต้คลิปไว้นะครับ นี่ครับ โอเคนะ อย่าลืมไปให้เครดิตเขาด้วยละกัน ไม่ใช่เครดิตผมนะ คนละเครดิตกันนะ ผมก็ <coughs> กำลังเป็นหวัดอยู่ สมมุติ Fraps เนี่ย มันสามารถตั้งได้ สมมุติเราตั้งสุด ตั้งสุดเลยนะ แล้วก็ตั้งไมโครโฟนนะ เปิดไว้ นี่ โอเคนะ แต่ผมจะไม่เปิดไมโครโฟนไว้แล้วกัน เพราะว่าถ้ามันอัด ถ้ามันอัดซ้ำกัน ซ้ำกันไป ซ้ำกันมา มันจะทำให้ระบบรวนนะ อัดสองระบบเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย เอาง่ายๆผม สมมติผม cast Terrari นะฮะ นี่ครับ Terrari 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 อ่า สมมติผม cast Terrari แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมานะครับ โอเค นี่คือ Terrari โอเคนะครับ Terrari เนี่ย เราวิธีกดนะครับ เราตั้งไว้ที่ตัวไหนนะฮะ กด เอฟ เก้า สมมติตั้ง เอฟ เก้า ก็อัดเลยครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นตัวแดงครับ ตัวนี้เซิร์ฟยังไม่เปิดเราก็เล่นอยู่คนเดียว โอเคนะครับ รอโหลดนะครับโอเค ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วก็ มันก็ภาพใช้ได้ มันจะ เอ่อ รวมภาพได้ชัดมากครับ สมมติเราตั้งสุดมันก็ได้ชัดมาก แล้วมันก็จะสุดมากครับ เมมก็จะเต็มเร็วนะฮะ โอเคนะครับ มันเมมก็จะเต็มเร็วครับ ในเกม Terraria เนี่ย Terraria เนี่ย หลายๆคนอาจจะอยากหาโปรอยู่นะฮะ ก็นี่ครับ ผมบอกให้ได้ทุกอย่างนะครับ terrariviwer ครับ โหลดตามบายเลยครับ หน้าตามันน่ะเหรอ หน้าตามันน่ะเหรอ ถ้าใครเล่น Terraria นะ ใครเล่น Terraria นะ คุณน่ะ ได้สิทธิ์นั้นแน่นอนครับ คุณก็ได้สิทธิ์นั้นแน่นอนครับ นี่ครับ ออกก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ เอ้ย พูดอะไรตั้งนานนี่ครับ นี่ครับเนี่ย น่าติดอะไรกับนี่ครับเนี่ย เปิดครับ ขี้เกียจหานะครับ เปิดแม่งทันทีแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็สมมติเรา open ตัวเราขึ้นมา นี่ player นี่ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกมาให้เราใช้ฮิลครับ สี่ร้อย เลยครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ อยู่ในโหมดอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณถ้าอยากเล่นนะ นี่ครับ เลือกตามสบายจำสบายของคุณเลยครับ ผมไม่ว่านะฮะ เลือกตามบายเลยครับ จะเลือกแนวไหนครับ จะเลือกตอนแรกมาให้มียังไงครับ จะเลือกมาให้มีอาวุธยังไงครับ จะเลือกมาให้มีอาวุธสำให้มีอยู่ในธนาคารครับ <laughs> ในธนาคารถ้าอยากให้แม็กอยากใช้ตลอดกาลก็เก้าเก้าไปหมดเลยครับ <laughs> แค่นี้แหละครับ โอเคงั้นก็บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านนะครับ แค่นี้พูดแค่นี้นะครับ Signal ผมก็ใส่ไว้ข้างล่างครับ terrariviwer ผมก็ใส่ข้างล่างครับ วันนี้ได้สามต่อเลยครับ Fraps Signal terrariviwer บ๊ายบาย